อ๋อ ทุกคน คือมัน ไผมักนะ แซ่บเลย หยุม หยุมมือเลยค่ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้หอยดองแม่กลองค่ะพี่น้องค่ะ ได้หอยดองแม่กลองค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าว เดี๋ยวขอเปิดแล้วนะคะทุกคน เทลงไปแล้วค่ะ อุ้ย หลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะ อู้ ขวดหนึ่งหลายแฮง ใส่บ่เบิดดีกว่า ตอนแรกตุ๊กว่าตุ๊กสิเทลงเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ คือมันหลายแฮงอะ ขวดหนึ่งอะหลายแฮง นี่ค่ะ เราจะใส่ตะไคร้ เครื่องยำ ใบมะกรูดซอย พริกสด หอมแดง ต้นหอม เอ้ย ผักชีค่ะ ผักชีซอย ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะทุกคนค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะทุกคน บีบมะนาวเพิ่มความหอมค่ะ ทำการคน เป็นไงนะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะ หอยดองยั่วๆเลยค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ตุ๊กได้กุนเชียงมากินนำค่ะทุกคนค่ะ หอยดอง พริกค่ะ ใบมะกรูด ผักชี ใส่นำกันแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ จี๊ดมาก อร่อย เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเขาใส่พวกตะไคร้จังซี้ไปนะ เวลาเขากินนะ มันจะมีความหอมค่ะทุกคนค่ะ หอมเครื่อง แซ่บมากค่ะ กุนเชียงก็อร่อย แซ่บค่ะ คือกินกับบักพริกนี่ แซ่บเข้ากัน เผ็ดจี๊ดขึ้นเลยค่ะ บักพริกซอย ผักชี ตัวใหญ่ๆ ค่ะทุกคนค่ะ อ๋อ แบบ ทุกคน คือมัน ไผมักนะ แซ่บเลย หยุม หยุมมือเลยค่ะ กินกระบวงเลยสองคำ กินมือ ใส่เครื่องหลายๆ สิแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันสิหอม ว่าแต่สิบ่เผ็ด เนี่ย ตุ๊กคิดในใจ เอาพริกป่นมาใส่นำบ่ <coughs> ย่านว่าใส่พริกซอยแล้วมันสิแบบบ่เผ็ดนะ บ่ถึงนะ บ่ได้ถึงน้ำถึงหยังนำนะพี่น้อง ถ้าเฮาตักบ่ถึงพริกซอยสิเนาะ เผ็ดเปรี้ยว เปรี้ยวพอดี หลงกินกุนเชียง เผ็ดเปรี้ยว เอาหวานมาตัดค่ะพี่น้องค่ะ กินกับผักสดแซ่บ ไปตลาดสดมาค่ะ เลยได้หอยดองเนี่ยมากินข้าว เผ็ดจี๊ด บ่แน่เอาน้ำขึ้นมาล้างมือนำค่ะมื้อนี้ ปกติต้องมีน้ำล้างมือ แต่มือนี่ล้างมาจากข้างล่างแล้วค่ะ แต่เวลาที่เขากินเปื้อนอะ มันจะล้าง หลังจากตักข้าวน้อยกว่านี้อีกเลยพี่น้อง เติมอีกอย่างอิ่ม ให้บ่พอ ตะไคร้ พริก หอม แซ่บ มันอยากจะคันคอ เป็นไอรอบนี้เป็นโดนแฮงพี่น้อง พี่น้ำล้างคอเบิ่งก่อน บ่อยากไอนะ บ่อยากไอใส่พี่น้องหลาย แซ่บพี่น้องเอ้ย บอกเลย จี๊ดจ๊าด เผ็ดแฮง เผ็ดเลยพี่น้อง แก้เผ็ดได้คือกันค่ะกุนเชียง อุ๊ย เอากุนเชียงกับบักแตงมา ทุกคนค่ะ แซ่บ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พามาแซ่บส่ำนี้ค่ะ พามากินข้าวกับยำหอยดองแม่กลองค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ